สำหรับวันพิเศษไม่ต้องใช้ยกทรง แค่ติด PICKME UP 1 วินาที V Line ร่องลึก PICKME UP PICKME UP ทำให้หน้าอกชิด เกิด V Line ร่องลึก ปฏิวัติการเริ่มต้นของหน้าอกผู้หญิง ติด ยก 1 วินาทีเสร็จ PICKME UP ได้รับการจดสิทธิบัตรด้านเทคโนโลยี ด้านการทำให้หน้าอกอัพเกิด V Line ทำให้แผ่นหลังของคุณสวยงามได้ เสื้อสายเดี่ยว ชุดออกกำลังกาย ชุดเสื้อยืด และสำหรับเสื้อผ้าอื่น เช่นชุดแต่งงาน ชุดไปเที่ยว คุณจะได้เห็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจในขณะที่ได้สวมใส่ ไม่ว่าคุณจะว่ายน้ำหรือเล่นโยคะ ต้องเสียเหงื่อมากเพียงไรก็โอเค ติดยก 1 วินาทีจัดหน้าอกด้วย PICKME UP
แบนจนทำให้ขาดความมั่นใจ หน้าอกเล็กไม่ได้รูปทรง จนถึงหน้าอกหย่อนคล้อย หลังการคลอดบุตร และคุณที่กำลังเบื่อหน่ายจากการสวมเสื้อชั้นในที่คับ รู้สึกอึดอัด คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ No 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 bra นวัตกรรมใหม่ของวงการเสื้อชั้นใน PICKME UP
เสื้อชั้นในผ้าคอตตอนที่ทั้งร้อนและอบอ้าว ซิลิโคนที่แสนจะหนักเหงื่อที่เหนียวเหนอะหนะรอบๆสายเสื้อชั้นใน ลืมทั้งหมดนี้ไปได้เลย น้ำหนักเบาเป็นพิเศษ เบาและเย็นสบาย เราขอแนะนำ PICKME UP
1. สามารถช่วยทำให้หน้าอกของคุณชิดได้รูป 1 ชิ้นสำหรับหน้าอกแต่ละข้าง ติดแล้วยกขึ้น นวัตกรรมใหม่ จากประเทศสหรัฐอเมริกา เพียง1วินาทีก็เสร็จ คุณสามารถมีหน้าอกที่สวยได้รูปเหมือนสาวตะวันตก หน้าอก up up ก่อนสวมใส่ หลังสวมใส่ หลังจากที่สวมใส่ 2. น้ำหนักเบาจริงๆ จนรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย น้ำหนักเบาเหมือนดั่งขนนกด้วยการออกแบบล้ำสมัยที่ช่วยสร้างร่องอกรูปตัววี แถมให้เพียงนำคอนซีลเลอร์ที่มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ ติดแนบลงที่หน้าอก แล้วตามด้วย PICKME UP หน้าอกของคุณจะยกและชิดขึ้นทันที 3. สะอาดและเย็นสบาย ไม่มีเส้นด้านข้าง ไม่มีสายที่ไหล่ ดังนั้นไม่ต้องอายที่จะเห็นรอยสายเสื้อชั้นในอีกต่อไป และการสวมใส่เสื้อคอกว้าง หรือเมื่อคุณต้องสวมใส่ชุดว่ายน้ำในวันหยุดคุณจะรู้สึกเย็นสบาย 4. ไม่ว่าจะโดนน้ำหรือเหงื่อก็ไม่มีปัญหา ยึดเกาะได้ดี ในทุกๆกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสควอต jazz dance แม้ต้องโดนน้ำหรือเหงื่อมาก อย่างเช่นเวลาที่เล่นโยคะ หรือว่ายน้ำก็ยังโอเค
รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ในเวลาการออกกำลังกาย แล้วเสื้อชั้นในเต็มไปด้วยเหงื่อและเหนียวเหนอะหนะแต่หลังจากที่ใช้ PICKME UP แล้ว ปัญหาต่างๆ เหล่านั้นก็ไม่เกิดขึ้นอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการว่ายน้ำที่ต้องสัมผัสน้ำอยู่ตลอดเวลา ก็ยังคงยึดเกาะแน่น
PICKME UP กำลังได้รับความนิยมอย่างสูง รวมถึงได้รับการแนะนำในนิตยสารแฟชั่นระดับโลกอีกด้วย ติดยกภายใน 1 วินาทีเท่านั้น หน้าอกยกขึ้นด้วย PICKME UP ทำให้หน้าอกชิดเกิดร่องลึกด้วย PICKME UP
ผู้หญิงส่วนใหญ่กลุ้มใจมากที่สุด บางทีอาจจะเป็นหน้าอก หน้าอก หน้าอก ใช่ หน้าอก
No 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 Bra การปฏิวัติชุดชั้นใน PICKME UP คุณไม่จำเป็นต้องใส่ชุดชั้นในที่ทำให้หน้าอกดูสวยงาม หน้าอกของคุณจะชิดใช้เวลาเพียง 1 วินาที ความลับของ V Line ลึก จัดได้อย่างรวดเร็ว PICKME UP ตอนนี้สรีระของคุณได้เปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว
เรามีความเชื่อมั่นทันใดนั้นรู้สึกถึงขนาดที่ใหญ่ขึ้น ฉันรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลง ดิฉันรู้สึกได้ว่าหน้าอกสวยเมื่อใส่ PICKME UP คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ฉลองการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย ใช้ได้ 20 ครั้ง มี 40 ชิ้น จากปกติ 2,000 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 1,290 บาท โอกาสพิเศษ แถมฟรี PICKME UP 2 คู่ อย่าพลาดโอกาส สั่งซื้อโทร 02-314-0100 หน้าอกของคุณจะชิดใช้เวลาเพียง 1 วินาที ความลับของ V Line ลึก จัดได้อย่างรวดเร็ว PICKME UP ตอนนี้สรีระของคุณได้เปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว อย่าพลาดโอกาส สั่งซื้อโทร 02-314-0100